สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลมแห้งคักเลยครับพี่น้อง ลมแห้งในรอบ ในรอบปีเลยครับ อ่าลมแห้งน้ำมองน้ำโมก็สิได้มาแลนวาว วาวตัวเก่านี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่ายามแลนก็สิได้หมุนสนูเดี๋ยวพอสิหมุนสนูให้เด้อแต่ว่าเดี๋ยวพอสิพักกล้องไว้ครับเอาให้มึงตอน นี่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อ เออสิได้วางกล้องไว้ครับวาวอันเก่า ลายธงชาติครับสิมึงว่าสิขึ้นดีว่าพี่น้อง ก็มีวาวดวงหนึ่งครับอยู่ในสวนนี่ ไม่รู้ว่าวาวผู้ใดเนาะครับนี่เนาะ นี่วาวจุฬา จุฬา พัดมาจากไหนบุนี่ รอเจ้าของคนมาเรียนให้มึงครับพี่น้อง เอาไว้ในสวน ครับเดี๋ยวก็สิได้ มึงนะครับเนาะ เออเออเออขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอาแลนมึงแลนมึง เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้า เดี๋ยว ใจร้อนแห้งครับ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นเสียอ่ะ ว่าได้จับยากอ่ะ โอ้สนุกกระดังมาที่นี่ โอ้ลมแห้งลงลงโว้ย บ่อยู่ลมครับลมมันแห้งโพด <laughs> เอาแลนไหมแลนไหม แลนไปใส่คนจับยากครับมันลมแห้ง ลมแห้งจนหมวกปิว เอาข้างไว้ต่อเฟี้ยงเราก็แลนเลย เอาข้างไว้ไหมไหม แลนมั้ง ซ้ำนี่ก็ขึ้นครับพี่น้องลมแห้งครับ ดึงอยู่บ่ดึงอยู่บ่ ดึงอยู่บ่ ดึงได้บ่ ดึงได้บ่ ปาดลมมันคือแห้งแท้ ลมเบาเบาขึ้นดีๆสู่ลมบ่ได้ครับพี่น้อง
ทำไมแฮมเสียเสียว
เฮ้ยลงอีกแล้ว บ่อยู่ลมปีกมันบ่อยู่ลมครับ เรียนด้วยบ่ต้อง โอ้ย วาวผาดผล วาวผาดผลครับบ่อยู่ลม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นจับมือบาดมือบาดมือจับไว้จับไว้จับตัวเสียไป ลมมาวาวมีแต่สีลงครับพี่น้องลมแห้งครับ จากวาวขึ้นดีๆได้นี่ โอ้
บอกให้โม่บอกให้โม่เอาไปเสียเลยวะ
เป็นแต่เสียขาดแต่ว่า
โอ้ย
บ่อยู่ดอกนะโมบ่อยู่ดอกบ่อยู่ดอก
ยังบอกใครว่าอยู่
วาว ลมมันแห้งโพด
แล้วโม่ไปอยู่ เรา
วาวแล้วมันสิตกกินตกลงดิน
โม่ตัวจับจับเอาว่างของใหม่ไว้ไม่แทน
เอาเนี่ยเอาใส่ใส่ใส่
โม่
ไปไปเสียกไปเสียกไปเสียก ไปเสียกลง
นะ ไม่ได้ขายเป็นเขา
ไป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 มือไป
นั่นอือโอ้ยมัน มา
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ะ <laughs> พออยู่ล่มครับพี่น้อง
เอาอย่างแบบ
แต่พ่อเขาบ่ย้อนวาวหรอแม่ บ่อยู่เอามาลงซะ มันสิหักมันสิหัก
น้องพลอย
น้ำโมก็จับบ่อยู่ <laughs> เอาเดี๋ยวก่อยเบิ่งครับเว้ย
โอ้ ย
<laughs>
น้องหลัง
แต่ว่าเขาเจ้าบ่เอาวาวย้อนน้ำลมแห้งหรอแม่ บ่อยู่ คนจับก็จับบ่อยู่ เรียบร้อยครับพี่น้องบ่แลนบ่แลน
เอาขึ้น มาคืนเอา
บ่ได้เรียนยากลมแห้งบ่แห้งอะครับพี่น้องมึง ตกลงขึ้นเองเลย จับไปเด้อ จับบ่อยู่ก็บอกอยู่บ่
โอ้ย เรียบร้อย
<laughs>
อุ้ย
ไปไป เดี๋ยวลมมันค่อยๆยังมาย่อน